ริซทองแตกแจกเป็นล้าน
สนับสนุนโดย List สินค้าไอทีที่คุณไลค์
มาแล้วค่ะกับช่วงริซทองแตกแจกเป็นล้านค่ะ
ค่ะ
บอกเลยสินค้าไอทีริซนะคะ
อืม
แจกทองทุกวันเลยค่ะ หกสิบ วัน หกสิบ บาทนะคะง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะเพียงคุณผู้ชมนะคะไปที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะของไอทีริซนะคะไปซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นหูฟังลำโพงนะคะตำดงตำไดอุปกรณ์ต่างๆ
อ่า อืม
นานาของเขาที่ใช้แบบในรถ ไปซื้อเลยค่ะ
ค่ะ
ซื้อเสร็จปุ๊บเก็บใบเสร็จเอาไว้นะคะ
ค่ะ ใช
แล้วก็นำใบเสร็จมานะคะ
่
ส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ พิมพ์คำว่า Rizz R I Z Z นะคะ
ค่ะ
ตามด้วยที่ใบเสร็จค่ะ แล้วส่งมาที่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ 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 เก็บใบเสร็จไปด้วยนะคะส่งมาเสร็จปุ๊บ
อืม
มีสิทธิ์อะไรคะ
ลุ้นรับทองคำเลยค่ะพี่ก้องค่ะหนักหนึ่งบาททุกวันเลยเราจะประกาศรายชื่อนะคะผู้โชคดีเนี่ยผ่านทางรายการของเราเลยโต๊ะข่าวไฮเอ็นค่ะสดๆทุกวัน สิบโมงแบบนี้ค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะคะถึงวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนี้เท่านั้นค่ะและที่สำคัญคือถ้าหากว่าใครส่งมากเนี่ยมีสิทธิ์มากเพราะว่ายิ่งส่งมาเนี่ยเราจะไม่เคยทิ้งเลยนะคนที่แบบว่าเราจับแล้วปุ๊บคนอื่นที่ยังไม่เคยได้เนี่ยเราเก็บไว้หมด
เออ นี่
แน่นอนหมุนเวียนกันไปแน่นอนมีสิทธิ์ตลอด
อ่า นี่ค่ะอย่างนี้ อันนี้เป็นลำโพงนะคะ ซึ่งฟังวิทยุได้ด้วย แล้วก็เก๋มาก เสียบต้มตรงตำได้หมดเลยนะคะเวลาไป
อ่า
present งานหรือไปทำอะไรก็สามารถไปได้หรือไปปาร์ตี้นะคะต่างจังหวัดก็ทำได้เหมือนกันนะเสียบลงใน iPhone หรือว่าใน
น่ารัก เอ อ
iPad ก็ได้
ใช
จะดูทีวีนอกสถานที่คลิปคลิปก็เปิดได้เลยไอ้เพชร
่ คลิปอะไรคลิปอะไร
ไอ้เพชรเธอเหมาะมาก เสียงปุ๊บเสียงดังกระหึ่มกำนาน ฟังชัดทุกอนูเสียง
ดูพี่ก้องแล้วแบบว่าดูสยิวดูขนลุกอ่ะ
อันนี้ หัวหัวเสียบชาร์จแบตแปดหัว มากกว่าหัวของใหม่กับหัวของเจ๊แหม่มรวมกัน
แหม ชอบตรงคำว่าหัวใช่ไหมคะที่มันมีหัวเยอะ
ค่ะ แปดหัวค่ะ
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่ใหญ่หัวเล็กไล่กันค่ะ
ใช้งานได้ใช่ไหมคะ
เล็กกับใหญ่ไล่กันมาค่ะเปิดดูไหมล่ะคะจะเปิดให้ดูเลยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะอ่ะอย่าลืมนะคะว่าไปซื้อได้เลยค่ะ
อ๋อโอเค ไม่ อ่ะ อ่าแน่นอนค่ะแล้ววันนี้ค่ะพี่ก้องค่ะเราประกาศรายชื่อผู้โชคดีของคนที่ ได้รับทองคำหนักหนึ่งบาทวันพุธที่สิบสี่สิงหาเลยดีกว่าก็คือวันเมื่อวานนี้นี่เอง
ค่ะและผู้โชคดีได้ทองหนึ่งบาทจากริซนะคะ
อ่า
ได้แก่
อ้าว ดูอรังนะดูอรังนะ
ได้แก่ใครคะคุณใหม่คะ
นี่เล ยแน่นอนค่ะศูนย์ แปด เก้า แปด สอง สาม สี่ ลิสลิสลิสนะคะคือผู้โชคดีที่รัฐได้รับทองคำหนักหนึ่งบาทค่ะประจำวันพุธที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ยินดีด้วยค่ะ
อ่า
และบอกข่าวดีก่อนวันนี้นะคะ
ค่ะ
ผู้โชคดีหกท่านค่ะจะมารับทองคำนะจากริซนะคะ แล้วก็เราสองคนจะเป็นสักขีพยานด้วย
ค่ะ
หกคนวันนี้แจกหกเส้นนะคะอาทิตย์ที่แล้วห้าเส้น วันนี้หกสิบเอ็ด
ค่ะ ใช
เส้นแล้ว
่
ยังเหลืออีกสี่สิบเกือบห้าสิบเส้นค่ะ
เยอะ
รอเลยรีบส่งมาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าขอบคุณค่ะ
และ
ริซอะไรคะ
พี่ก้องค่ะเขาบอกว่าและเขาเนี่ยได้กันจริงนะเดี๋ยวเราจะมีประมวลภาพเนี่ยมาให้ดูวันพรุ่งนี้
ให้ดู ค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะ
เออ
Rizz ค่ะ สินค้าไอทีที่คุณไลค์ค่ะ
อ่า ส่วนช่วงนี้ค่ะ แซ่บแน่นอนได้แน่นอนค่ะ กับเกาะติดบันเทิงค่ะ
ครับ